ความเชื่อ เรื่องราวความเชื่อในด้านจิตใจ ของมนุษย์คนเราไม่เท่ากันครับ สิ่งเดียวที่เหมือนกันยังกับแฝด นั่นก็คือความอยากในใจของมนุษย์เรามีแต่เท่ากันไม่ต่างกันเลย ส่วนเรื่องความเชื่อ นี้แตกต่างกันไปคนละความเชื่อไม่เท่าเทียมกัน เรื่องราวความเชื่อนี้มีมาช้านาน นับเป็นพันๆปีแล้วสำหรับวันนี้ขอนำความเชื่อนำพระคาถามาเล่าสู่เป็นวิทยาทาน ให้แก่ทุกท่านทุกคนที่มีความอยากและเชื่อถือ ได้จดจำเอาไปใช้ในข่าวจำเป็นหรือในข่าวคับขัน นี่คือพระคาถามหาอำนาจสมใจปรารถนา พุทธสังมิ เอหิปิโย ปิสวาอิมัง ปุผังวา คันทังวา ราชากุมารโรวา ราชากุมารีวา ราชคันติโยวา ราชคันติยานีวา อิทธิวา ปุริโสวา เอหิโชวา เอหิเอหิปริเทวันติ คาถาบทนี้เป็นคาถามหานิยมสมปรารถนาครับ บทนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้เสกแป้งผัดหน้า มีคนชอบ มีคนนิยม ดีนักแหละครับ แต่ก่อนอื่น เมื่อเรียนคาถา จดจำคาถาได้แล้ว ก็อย่าลืมที่จะยกครู การยกครูนั้นก็หมายถึงระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถาอาคม และผู้ที่เผยแผ่ เรียกว่าคุณ คุณต่างๆ อย่างเช่นเราเรียนหนังสือนั่นแหละก็คุณ ก็คุณของคุณครู เห็นที่ไหนเราก็ต้องกราบที่นั่น คาถาก็เช่นเดียวกัน อยากให้มีความขลังก็ต้องยกครู ขันธ์ห้าเป็นเบื้องต้น ใครใส่เงินไปเท่าไหร่นั้น ถ้าเราใส่ สามสิบเก้า บาท ก็จะเป็นการครอบทุกอย่าง เพราะคาถาแต่ละบทนั้น บางทีบอกให้ใส่หนึ่งสลึงบ้าง สองสลึงบ้าง หรือสองสตางค์แดงบ้าง แต่ถ้าเราใส่ สามสิบเก้า บาทก็จะเป็นการครบทุกอย่าง จดจำไว้เถอะครับ บทนี้เป็นคาถาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านสั่งสอนเอาไว้ บอกต่อเป็นวิทยาทาน ให้สำหรับคนที่มีหน้าที่การงานค้าขาย นักแสดง นักดนตรี ข้อสำคัญการใช้เวทมนต์คาถามหานิยมสมปรารถนานี้ หนึ่ง อย่าเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อน หลอกลวง และอย่าเป็นชู้เมียใคร และอย่าเป็นชู้ผัวใคร แค่นี้คาถาก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ และก็จะเป็นเมตตามหานิยม แก่คนทั่วไปครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ